ในอดีตเสียงเฮในสนามคือเครื่องพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของนักฟุตบอล แต่วันนี้เสียงกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กลับกลายเป็นพลังใหม่ที่ขับเคลื่อนโลกจากลานหญ้าสู่หน้าจอมือถือ ฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป มันคือปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานทั้งฝีเท้า คาแรคเตอร์ และอิทธิพล เตรียมพบกับ สิบ นักเตะผู้ติดตามโลกโซเชียลมากที่สุดในโลก พวกเขาไม่เพียงแต่ครองใจแฟนบอลในสนาม แต่ยังครองโลกทั้งใบในทุกแพลตฟอร์มในโซเชียล ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ สิบ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้อาจไม่ใช่นักเตะที่มีไลฟ์สไตล์ฉูดฉาดหรือโพสต์โซเชียลถี่ๆแต่ทุกโพสต์ของเขากลับเต็มไปด้วยความหมาย ความเป็นมืออาชีพ และแรงบันดาลใจในแบบฉบับของยอดกองหน้า โดยภาพลักษณ์ของคนเงียบขรึมที่ทุ่มเทเต็มร้อยในสนาม เขากลายเป็นแบบอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จจากการทำงานหนัก และไม่เคยหยุดพัฒนา โซเชียลของเขาสะท้อนถึงความรักในครอบครัว การฝึกฝน ความสุขในสิ่งเล็กๆ ที่กลายเป็นแรงดึงดูดให้แฟนบอลทั่วโลกหลงไหลในตัวเขา อันดับที่ เก้า โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยอดผู้ติดตาม เจ็ดสิบเก้า ล้านคน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นะครับไม่ใช่แค่ฮีโร่ของลิเวอร์พูลแต่ยังเป็นแบบอย่างที่มีความมุ่งมั่น และมีความศรัทธาที่แข็งแกร่งจากอียิปต์สู่เวทีโลก เขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง และใช้ชื่อเสียงเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ โพสต์ของเขามักเรียบง่าย แต่สะท้อนถึงความอ่อนน้อม และความสำคัญของครอบครัว ศาสนา แรงบันดาลใจ ซาลาห์คือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ และความสำเร็จที่มาจากความพยายามที่แท้จริง อันดับที่ แปด โรนัลดินโญ่ยอดผู้ติดตามรวม เจ็ดสิบห้า ล้านคน โรนัลดินโญ่ไม่เคยต้องพยายามเพื่อที่จะมีเสน่ห์ เพราะเสน่ห์ของเขาคือธรรมชาติ ทุกคนรักรอยยิ้มของเขา ลีลาการเล่นที่เหมือนเต้นรำ และพลังบวกที่ส่งผ่านออกมาได้แม้ในคลิปสั้นๆบน Instagram แม้เขาจะเลิกเล่นมานานแล้ว แต่ความสุขที่เขาเคยมอบให้กับแฟนบอลยังชัดเจนไม่เสื่อมคลาย เขาคือนักเตะที่เปลี่ยนฟุตบอลให้เป็นศิลปะ และโซเชียลมีเดียของเขาก็คือพิพิธภัณฑ์ของความทรงจำที่คนรักฟุตบอลไม่เคยลืม อันดับที่ เจ็ด เซอร์กิโอ รามอส ยอดผู้ติดตามรวม หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง ล้านคน เซอร์กิโอ รามอส คือภาพแทนของผู้นำที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ แม้จะเป็นกองหลังแต่เขากลับมีอิทธิพลในโลกโซเชียลไม่แพ้ซูเปอร์สตาร์แนวรุก ด้วยบุคลิก cool ๆมั่นใจในตัวเองและไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวทั้งความรักครอบครัวและแฟชั่น รามอสคือคนที่เดินระหว่างโลกของกีฬากับโลกของคนดังได้อย่างสมบูรณ์แบบ โพสต์ของเขามักสะท้อนถึงวินัยความภูมิใจในทีมและความเป็นผู้นำที่ทำให้แฟนบอลจำนวนมากยังคงติดตามเขาอย่างเหนียวแน่น อันดับที่ หก คาริม เบนเซม่า ยอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านคน เบนเซม่าเป็นตัวอย่างของคำว่าอดทนและพิสูจน์ตัวเองจากบทบาทพระรองในยุคของโรนัลโด สู่การเป็นผู้นำของเรอัลมาดริดและคว้าบัลลงดอร์ได้ในที่สุดโลกโซเชียลของเขาสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านที่งดงาม จากนักเตะเงียบๆกลายเป็นคนที่รู้จักใช้แพลตฟอร์มในการสื่อสารกับแฟนๆอย่างมีเสน่ห์โดยเฉพาะหลังย้ายมาเล่นในซาอุดิอาระเบียเขากลายเป็นตัวแทนของโลกฟุตบอลโลกใหม่และไอดอลในสายตาแฟนบอลมุสลิมทั่วทั้งโลก อันดับที่ ห้า เดวิด แบ็คแฮม ยอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านคน เดวิด แบ็คแฮมอาจจะเลิกเล่นฟุตบอลไปนานกว่าทศวรรษ แต่เสน่ห์ของเขากลับไม่มีวันจางหายไป โลกโซเชียลมีเดียของแบ็คแฮมคือบทเรียนของการสร้างภาพลักษณ์ที่ยั่งยืน เขาไม่ใช่แค่อดีตนักฟุตบอลระดับโลก แต่ยังเป็นพ่อที่น่ารักเจ้าของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่และไอคอนด้านแฟชั่น ทุกโพสต์ของเขาคือเรื่องราวของชีวิตที่สมบูรณ์แต่ไม่หลุดโลก และแฟนๆก็ยังคงเทใจให้ผู้ชายที่ไม่เคยหยุดสร้างแรงบันดาลใจคนนี้อีกด้วยล่ะครับ อันดับที่ สี่ คิเลียน เอ็มบัปเป้ ยอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านคน เอ็มบัปเป้คือซูเปอร์สตาร์แห่งยุคที่เติบโตมาในโลกของโซเชียล เขาเข้าใจพลังงานของมัน และใช้เชื่อมต่อกับแฟนบอลทั่วโลกอย่างชาญฉลาด ทั้งในเรื่องของแฟชั่น ดนตรี กีฬา หรือแรงบันดาลใจ โซเชียลของเขาคือภาพสะท้อนของนักเตะวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่หยุดแสวงหา แม้จะอยู่ในวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆก็ตาม แต่เขากลับมีอิทธิพลเทียบเท่ากับตำนานหลายๆคน เพราะทุกสิ่งที่เขาทำล้วนทำด้วยความกล้าความมั่นใจ และเป้าหมายที่ชัดเจน อันดับที่ สาม เนย์มาร์ จูเนียร์ ยอดผู้ติดตาม สี่ร้อยสิบหก ล้านคน เนย์มาร์คือปรากฏการณ์ที่ก้าวข้ามคำว่านักฟุตบอล เขาคือคนที่ใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างชาญฉลาดที่สุดในวงการกีฬา โพสต์ของเขาเต็มไปด้วยสีสัน ความสนุกและสไตล์ที่ทำให้คนทั่วทั้งโลกอดกดติดตามไม่ได้ เขาไม่กลัวการแสดงตัวตน ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การแต่งตัว หรือการแสดงความรู้สึก และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้เขาเป็นราชาแห่ง TikTok และ Instagram ในวงการลูกหนังความนิยมของเขาคือหลักฐานว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือวัฒนธรรม และเขาคือผู้ขับเคลื่อนมันได้อย่างชาญฉลาด อันดับที่ สอง ลิโอเนล เมสซี่ ยอดผู้ติดตามรวม หกร้อยยี่สิบ ล้านคน ลิโอเนล เมสซี่ เป็นนักเตะที่ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแยะ แค่ภาพหรือคลิปสั้นๆ ก็สามารถสะกดโลกได้ โซเชียลมีเดียของเขามีความเรียบง่ายจริงใจ และเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง เขาโพสต์เพื่อแบ่งปันชีวิต ไม่ใช่เพื่อโชว์ ซึ่งนั่นทำให้แฟนบอลรักเขายิ่งกว่าเดิม ตั้งแต่ภาพวันพักผ่อนกับครอบครัวไปจนถึงวันเฉลิมฉลองแชมป์โลก ทุกโพสต์ของเมสซี่คือบทบันทึกแห่งความยิ่งใหญ่ และเป็นเหมือนสมุดความทรงจำที่แฟนบอลทั่วทั้งโลกอยากเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีกล่ะครับ อันดับที่ หนึ่ง คริสเตียโน โรนัลโด ยอดผู้ติดตามรวมทุกแพลตฟอร์มมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน คริสเตียโน โรนัลโด ไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์ เขาคือจักรวาลของตัวเอง โลกโซเชียลมีเดียของเขา ช่องทางที่โลกทั้งใบเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของผู้ชายคนนี้ไม่มีวันหยุดพัฒนา เขาคือแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬา คนทำงาน หรือใครก็ตามที่ใฝ่ฝันถึงความสำเร็จ ทุกโพสต์ของเขาคือความตั้งใจ ตั้งแต่การฝึกซ้อม การใช้เวลากับครอบครัว ไปจนถึงแคมเปญระดับโลก และด้วยผู้ติดตามรวมมากกว่าพันล้านคน โรนัลโดไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนาม แต่ยังเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกแห่งโซเชียลกันเลยทีเดียวล่ะครับ พวกเขาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ยิงทุกเกม อาจไม่ชนะทุกถ้วย แต่ในโลกออนไลน์ พวกเขาชนะใจคนทั้งโลก ในแต่ละโพสต์มีรอยยิ้มของเด็กๆ ในบราซิล เสียงเฮจากอินโดนีเซีย ความหวังจากอียิปต์ เพราะนี่คือยุคที่นักเตะไม่ได้ถูกจดจำแค่จากการทำประตูเท่านั้น แต่จากความรู้สึกที่มอบให้กับคนทั้งโลก และถ้านี่คือเกมของการเชื่อมโยงผู้คน พวกเขาคือผู้ที่เก่งที่สุดในยุคนี้ แล้วคุณล่ะใครคือนักเตะที่คุณรักที่สุดสำหรับคุณ แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หากคุณชื่นชอบรายการของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ